รอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจ สิ่งที่อ้ายอยากขอ เศร้าได้บ่คำว่าหลายใจ ให้เขาเป็นคนสุดท้าย อย่าให้เป็นคืออ้ายได้บ่ บ่แม่นอ้ายบ่ฮู้ที่ทนอยู่เพราะยังห่วงใย หากเขาคนนั้นจับได้ สิเว้าง่ายคืออ้ายบ่น้อ บ่อยากคิดภาพสิเห็น สะกดเป็นไหมคำว่าพอ หากเจ้าเสียหลักตำต่อ คิดบ่พอสิเป็นจั่งใด หากมื้อนี้เจ้ามีฮักแค่คำคำ ระวังกรรมสิตามสนอง บ่คิดถึงโตเจ้าของ ไปลองลองกับไผ ก็ไป มื้อหนึ่งน้องสิพ้อเสือ ถือกินเนื้อแล้วสิน้ำตาไหล เขาจกตับกลับมามื้อใด โอ้ โอ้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  คงเป็นได้แค่ให้เขาย่ำยี บ่อยากเจ็บกว่านี้หลาย คนผู้พายขอไปตามทาง ให้เจ้าสุขดังที่หวัง คนผิดหวังขอลาตรงนี้ อยากฝากข้อคิดสุดท้าย หากเจ้าได้พบคนที่ดี หากบ่หยุดเจ้าชู้สักที โอ้ โอ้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  สิพ้ออยู่ติคนที่จริงใจ
หมายถึงว่ามันมันเงียบโพดบ่
เป็นครับอาจารย์
มันเงียบ
ต้องจั่งใดครับ
จักรู้สึกว่ามันเงียบโพดตอนนี้ <laughs>
หมายถึงการร้องนี่บ่ครับ
เออมันเงียบโพด
มันคือผ้าพับไว้แหมอ้าย
เออมันเงียบมัน เฮ้ยมันบ่มีหยัง รู้สึกอีสะออนอันนั้น
มันมันซื่อๆบ่ครับอาจารย์
แหมมันเงียบแหมมันรอมันเก๊กอยู่เลยนะตอนนี้มันมันบ่ คล้ายๆมันบ่ทันเป็นตัวตนปานใดอะนะมันคล้ายๆมันคุมให้ให้อยากอยากให้มันม่วนแรงโพดอะนะ มันเลยบ่มีลูกเสด็จเป็นลูกของเจ้าของลูกที่มัน
บิวบิวอารมณ์
เอาไหมนะครับ
อืม
ลองหาเบิ่ง
คือตอนนี้คือจั่งผู้สาวทิ้งอ้ายอยู่นะ
อืมเนี่ยโพดรอโพดเจ๊กรอสิแม่มันอยากให้มันออกมาดีสิแม่มัน นี่มันเลยกินไอมันเลยมันเลยอืมมัน
มันยังบ่ใช่เนาะอาจารย์เนาะ
มันยังบ่ทันแม่น ว่าจะเอาขึ้นอีกจะขี้ไว้บ่จัก
หืม
คืนนี้คิวหนึ่งไหวบ่ล่ะนักร้อง
ไหวบ่ล่ะนักร้องสิไหวบ่
บ่ครึ่งขี้ไหม
ฮะเอาลองเบิ่งเอา ลองดู
เอาขึ้นจากอีกครึ่งขี้เลย มันแก้วเสียงมันบ่ทันได้โผล่น่ะนะผมว่า
อืมแม่นอยู่
มันยังอยู่
อืม ตายบ่ นักร้องบ่เนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งให้มันใสนะมันบ่ใส
ยังบ่สุดยังยัง
แล้วสิก็เยงขาซอย
เก็บ เอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผล
อืม มันจะเจ็บ คือคือมันคือ
ขอโทษครับอาจารย์
คือคือจังว่าให้มันมันมีลูกที่ว่า
เอา ยืนกินน้ำกินน้ำ
คอยต้องบืนคอยต้องคอยต้องดันให้มันถึงสิมันเลยมีลูกเสน่ห์นะ
อืม เออ แม่นแม่น
ถึงเมื่อกี้มันยังมันยังมันยังเงียบอยู่ผมว่า
มันกินน้ำจักหน่อยให้เสียงมันจะได้ฝาด
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้น
อ่าบ่ต้องตื่นเต้น คุมดนตรีให้อยู่ หยอกเมโลดี้ไป
เก็บ เอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจ
อืมสรุปแล้ว ได้แล้วสุดละได้แล้ว
สิ่งที่อายอยากขอ
เออ
เศร้าได้บ่คำว่าหลายใจ
อืม
มาแล้วอารมณ์มาแล้ว
ให้เขาเป็นคนสุดท้าย อย่าให้เป็นคืออาย
อ้าย
ได้บ่
ได้บ่
บ่แม่นอายบ่ฮู้ที่ทนอยู่เพราะยังห่วงใย หากเขาคนนั้นจับได้ สิเว้าง่ายคืออายบ่นอ บ่อยากคิดภาพสิเห็นสะกดเป็นไหมคำว่าพอ หากเจ้าเสียหลักตำต่อคิดบ่พอสิเป็น จังได้ หากมือนี้เจ้ามีหักแค่คำคำระวังกรรมสิตามสนองบ่คิดถึงตัวเจ้าของ ไปลองลองกับไผ กับไป มือหนึ่งน้องสิพ่อเสือ เธอกินเนื้อแล้วสิน้ำตาไหล
ไปบึนไป
เขาจกตับกลับมามือใด
ได้ได้ได้เบิดแล้ว อืม
โอ้
ได้อยู่นี่
โอ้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  คงเป็นได้แค่ให้เขาย่ำยี บ่อยากเจ็บกว่านี้หลาย คนผู้พ่ายขอไปตามทาง ให้เจ้าสุขดังที่หวัง คนผิดหวังขอลาตรงนี้ อยากฝากข้อคิดสุดท้าย หากเจ้าได้พบคนที่ดี หากบ่หยุดเจ้าชู้สักที โอ้ โอ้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 
นิดเดียว
สิพออยู่ติ
คนที่
คนที่จริงใจ
ใจ
คือคือขี้นี้เลยขี้นี้เลย
อืม
เมื่อยปะ
บ่ครับ
เออ
ว่าแล้วมันต้อง
แต่ว่า เวลาร้องคือคือคือคอมันแห้งตลอดครับอาจารย์
เอาอีกว่าซั่นเอาขึ้นอีกว่าซั่น เออมันแห้งแล้วมันเย็น ต้องกินน้ำอุ่นๆหลาย
ขนาดปิดแอร์ได้เนี่ยจักหน่อยก็เหงื่อแตก
อืมเออเออจะถอดเสื้อแล้ว
ๆอืม
โอเคขี้นี้แหละขี้นี้แหละ ขี้นี้พอดีเลย พอขึ้นหัวมามันมันแม่นนะนะมันรู้สึกว่า อารมณ์เก็บมันมันถึงกว่านะนะมันมันยังรออยู่ ขี้คอย
เอาเอาอารมณ์อีกจักหน่อยอ้าย ใส่อีกจักหน่อย
มามามาไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาไหมนะ
เก็บ เอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำ
ค่อยๆเก็บค่อยๆก็ได้
ครับ โอ้เก็บบ่ครับ
อืม
ครับผม
มันค่อยค่อยไล่ขึ้นมาคนคนฟังคอยไล่ไล่ความอารมณ์อะไรเออจะบรรยายมาก่อนจะหน่อยแล้วค่อยค่อยเล่นว่าเขามีอารมณ์อย่าง อารมณ์บทก่อนนะนะว่าไงค่อยๆว่าว่า
เก็บ เอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำ รอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่ บ่จริงใจ สิ่งที่อายอยากขอ
นี่สิ่งสิ่งนี่เริ่มจะเล่นเล่นอารมณ์ให้มันมาเตรียมแล้วแต่ตอนแรกตอนแรกอารมณ์บทนะบอกบอกว่าประวัติมันเป็นยังไงมาก่อน
เออ
เราเรื่องจังหน่อยนะเสียงหมายถึงว่าเสียงบ่ท่านบ่ท่านไหนมันปานใดดอกแต่ว่าให้มันคนฟังเราโอ้มันเป็นจังซี่พอแต่สิ่งนี่คือให้ฮู้แล้วว่ามันมันเกิดอิหยังขึ้นมาเนี่ย
ครับผม อ๋อ
สิ่งนี่คือปัจจุบันน่ะนะ
ครับผม
เออตอนแรกให้มันเป็น อารมณ์บทว่า
คือสิ่งนี้คือเน้นขึ้นมาอีกบ่ครับหมายถึงว่าหนักหนักขึ้นมาอีกบ่ครับ
แม่นแม่นแม่นว่า แม่นตอนแรกนี่เป็นเรื่องราวที่ อยากเกินนำจังซี่นะให้คนฟังแล้วโอ้ แล้วก็ให้มันเข้ามาปัจจุบัน
เก็บ เอาเศษหางที่เหลือซากจากคนใจดำ
เอาไปกิม ให้มันอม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 อืมจังหน่อย ให้มันอืม มันอ้วนๆจังหน่อยนะ ลองลองดู
เก็บ เอาเศษหาง
ให้มันอุ้มกว่านี้
คำว่าเก็บเนี่ยบ่ครับอาจารย์
งั้น
เก็บ
เออมัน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 รู้ว่ามันคือหยังจังซี่นะ คำแรกมัน อึ้งจังหน่อย
เก็บ เอาเศษหางที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจ สิ่งที่อายอยากขอ เศร้าได้บ่คำว่าหลายใจ ให้เขาเป็นคนสุดท้าย อย่าให้เป็นคืออาย ได้บ่ บ่แม่นอายบ่ฮู้ที่ทนอยู่เพราะยังห่วงใย หากเขาคนนั้นจับได้ สิเว้าง่ายคืออายบ่นอ บ่อยากคิดภาพสิเห็น สะกดเป็นไหมคำว่าพอ หากเจ้าเสียหลักตำต่อ คิดบ่พอสิเป็น จังได้
อ่าคำคำมา
เก็บ เอาเศษหางที่เหลือซากจาก
อืมมาถึง
คำว่าไงครับอาจารย์
จิรศักดิ์
ที่เหลือซากใช่ไหมครับ
อืม มันมาถึงที่
ต้อง
เก็บ เอาเศษหาง ที่เหลือซาก
จังซี่บ่ครับอาจารย์
แม่นให้มันให้มันถึงที่
อ๋อ
เก็บ เอาเศษหา ที่เหลือซากจากคนใจ
แม่นที่เหลือซาก
ดำ
ที่เหลือซากจังซี่บ่ครับ
แม่น
แบบคล้ายๆกับสร้างเสียงลงซาก
อืม เอาไหม
เก็บ เอาเศษหาง ที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจ สิ่งที่อายอยากขอ
จะจะดึงจังหวะไหม
ครับ
จะดึงจังหวะเมื่อกี้มันดึงจังหวะโพด
ต้องต้องต้องมองช่วงไหนครับอาจารย์
สิ่งนี่ไง
อ๋อครับ
ของคนที่บ่จริงใจ สิ่งที่
เออมันมันมันจะกระถางดึงดึงจังหวะ
เอาซิงไปเลยจังซี่บ่ครับ
อ่าจะเอื้อนหลาย
ครับผม
อ่าไหม
เก็บเอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจสิ่งที่อะ
บ่ต้องเล่นที่หลาย
อ๋อ
ของคนที่บ่จริงใจไม่จริงใจ
ที่บ่จริงใจ
ต้องต้องเล่นที่หลายคน
คนที่บ่
แน่
อ๋อมันเป็นเอื่อนไปเลยนะอาจารย์
แม่นมันบ่เล่นหลาย
ครับผม
ที่บ่จริงใจ
ของคนที่บ่จริงใจจังซี่นะครับ
ของคนที่บ่จริงใจบ่ต้องที่บ่บ่เล่นหลายปานนั้นนะ
ของคนที่บ่จริงใจจังซี่
อ่าแม่นให้มันเจ็บจังหน่อยนะคันมันเล่นมันมันหวานโพด เอาอารมณ์ที่มันสูงจังหน่อยนะแต่ว่าเป็นอารัมภบท
เก็บเอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจสิ่งที่อายอยากขอ เศร้าได้บ่คำว่าหลายใจให้เขาเป็นคนสุดท้าย
สุดท้าย
อย่าให้เป็นคืออายได้บ
บ่
่บ่แม่นอายบ่ฮู้ที่
ครับ
เดี๋ยวฟังก่อน
ครับผม
โอเคหลายคนละ แป๊บนึงนะ
กว่าสิแล้วน้ำหมดหลายขวดอยู่
อืม
เก็บเอาเศษหักที่เหลือซากจากคนใจดำ
มาทันถึงอารมณ์อ่ะ
<laughs> ฮักได้อยู่บ่อาจารย์
มามาทันไหน
บ่ได้เนาะ
เอาไหม
ฮักฮักบ่ครับ
อืม ไหมมาทันถึงอารมณ์อะไร
เก็บเอาเศษหัก
จังซี่ <laughs> ถอดเก่ายัง
อืม มาเร็วมันอันนี้ธรรมดา
มันสั่นโพด
ถอดครับถอดครับ
เออ
สั่นโพด
มันเป็นอารมณ์เก่าเขาน่ะถึงแล้ว นะ
เก็บเอาเศษหัก ที่เหลือซากจากคนใจดำรอยแผลที่ถูกกระทำของคนที่บ่จริงใจสิ่งที่อายอยากขอ เศร้าได้บ่คำว่าหลายใจให้เขาเป็นคนสุดท้าย อย่าให้เป็นคืออาย ได้บ่ บ่แม่นอายบ่ฮู้ที่ทนอยู่เพราะยังห่วงใย หากเขาคนนั้นจับได้ สิเว้าง่ายคืออายบ่นอ บ่อยากคิดภาพสิเห็น สะกดเป็นไหมคำว่าพอ หากเจ้าเสียหลักตำต่อ คิดบ่พอสิเป็น จังใด หากมือนี้เจ้ามีหักแค่คำคำ ระวังกรรมสิตามสนอง บ่คิดถึงตัวเจ้าของ ไปลองลองกับไผ กับไป มือหนึ่งน้องสิพ่อเสือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถือกินเนื้อแล้วสิน้ำตาไหล
โอ้วนสองรอบยังจอดรถได้
อาจารย์เชิญครับ
เขาโจกลับกลับมามือใด
อาจารย์เชิญ กำลังมาบินด่วน
โอ้
อันนี้
โอ้โอ้
ผมจอดรถหน้าบ้านเขาเจ้าเลย
คงเป็นได้แค่ให้เขา
ก็บ่จอดต่อไทยจอดต่อไทย
ย่ำยี
ขนาดแล้วจอดมันมีคันขาวจอดอยู่นี่คันหนึ่ง
บ่
ครับ ก็เลยไปจอดอยู่หัน
อ๋อ
อ๋อ
เออจะต้องมีไหมล่ะ
ทีแรกไปจอด ไปจอด
นี่ว่าจอดบ่ได้จอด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 ตอนปาจิโร่นี่บ่
หน้า บ่มันมีคันขาวจอด
มันมีคันขาวมาจอดบ่
แม่นครับผมก็เลยจอด
ครับกันเลย
โอ้รถคือติดคักติดเนี่ย
โอ้ยผม
ขอนแก่นปานกรุงเทพนกว่าน่ะ
ผมไปเมื่อกี้
มาคุย มาคุยลูกพี่อยู่เชียงยืนอยู่มันก็เลยซาเนี่ย
ทาง
โอ้
<laughs> ไปเอาไว้แล้วแม่อยู่ซองฟิตน่ะ
ย เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เราเราทำใจก่อนแหน่มันบ่
โอ้ยเราว่าเป่าบ่เราว่าโอ้ยบ่เป่าดอกครับว่ากินมาบ่ว่ากินครับกินหลายพร้อมว่าซั่น
อืม อืม
ฮอดอยู่บ่ขอนแก่นว่าฮอดครับว่าสภาพนี่ฮอดว่าซั่นแม่นบ่แล้วว่า
เออ
อืม
ก็เทื่อแรกว่าสิเสียอยู่ในหันนะนะ ผมถามว่าเท่าใดสามพันแล้วว่าโอ้สามพันผมบ่มีจ่ายว่าซั่น
อืม
เลยไปคุยกันโรงพักแล้วว่า
อืม
ห่วย เลยไปก็เลยเอิ้นอ้ายอยู่
อืม
ไหน
ในหม้อออกมา
เป็นหยัง
อืม
มาฮอดปุ๊บเอ้าบ่ได้ลูกพี่ว่าซั่นว่าเท่านั้นว่า
อืมทำ
อืมอืม
อืม
โอ้ยมาหาแล้วน้องว่าอยู่นี่ว่าซั่นว่า
อืม
เป็นหยังเราว่าซั่นว่า เรามาเห็นห่วย
ทรงผมบ่ค่อย
น้องชายว่าซั่นว่าแม่นว่าซั่นเราว่าโอ้ยจะพากันเฮ็ดแนวใดดอกว่าซั่นว่าก็
มาตรฐาน
อืม
เพิ่งแยกจากกันกับแกว่าซั่นว่า
ฮ้อนบ่อ้ายมุ่งมั่น
ได้ครับผมได้อยู่ได้อยู่
ทำพันไปมีปัญญาจ่ายดอก
<laughs>
จอดปุ๊บกวักเปิดกระจกออกแล้วบ่ถามใบขับขี่เลยโหว่าซั่นเราไปเป่าบ่แล้วว่า
อืม
บ่ต้องเป่าครับว่า กินมาบ่ครับกินครับ
มี ดีอาจารย์ว่าว่าบ่อยากเป่าเก็บเงินไว้ซื้อเบียร์อีกอยู่
เราถามเปิดกระจกลงแล้วปกติคันเปิดกระจกลงก็สิขอใบขับขี่นะ
<laughs> สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เมื่อยมือ
อืม